การเพาะถั่วงอกคอนโด อุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ หนึ่ง เมล็ดถั่วเขียวผิวมัน หรือถั่วเขียวผิวดำ สอง ภาชนะเพาะ จะต้องทึบแสง แล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ สาม กระสอบป่าน ตัดให้มีขนาดเท่ากับภาชนะเพาะ ประโยชน์ของการใช้กระสอบป่าน ก็เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่เมล็ดถั่วเขียวที่เพาะ สี่ คือตาข่ายพลาสติก มีขนาดของรู สี่ถึงห้า มิลลิเมตร เพื่อป้องกันเมล็ดถั่วหลุดร่วง ตัดให้มีขนาดเท่ากับภาชนะเพาะ ห้า ตะแกรงรองก้นพื้น หก ฟองน้ำ วิธีการเพาะถั่วเขียว หนึ่ง เราล้างเมล็ดถั่วเขียวให้สะอาด คัดเมล็ดที่แตกแล้วก็เสียออก จากนั้นแช่ในน้ำอุ่น แล้วทิ้งไว้จนเย็นค่ะ แล้วแช่น้ำค้างคืนไว้หนึ่งคืน เมล็ดถั่วเขียวจะเริ่มมีรากเล็กๆโผล่ออกมา ภาชนะเพาะใช้ถังสีดำ ทำการเจาะรูด้านล่างของถัง เพื่อระบายน้ำและระบายอากาศ หรือเจาะรูด้านข้างของถังเพื่อระบายน้ำและระบายอากาศด้วยก็ได้ ขั้นตอนการเพาะ วางวัสดุหรือตะแกรงรองก้นพื้นลงในถัง ขั้นที่หนึ่ง ใส่กระสอบป่านตะข่ายพลาสติกลงในถัง และนำเมล็ดถั่วเขียวที่แช่ไว้ โรยให้เต็มพื้นที่ หนึ่งถึงสอง ชั้น เสร็จชั้นที่หนึ่ง จากนั้นทำเช่นเดิม สามถึงสี่ ชั้น แล้วแต่ขนาดของภาชนะเพาะ เมื่อทำครบทั้งสี่ชั้นแล้ว วางกระสอบป่านด้านบนเมล็ดถั่วเขียว และวางแผ่นฟองน้ำลงบนกระสอบป่าน รดน้ำให้ชุ่มทุก สามถึงสี่ ชั่วโมง ถั่วเขียวใช้เวลาประมาณ สองวันครึ่งถึงสามวัน นำมารับประทานหรือจำหน่ายได้ นอกจากนี้ยังสามารถเพาะในภาชนะอื่นๆได้อีกด้วย